อนอ่ะแล้วลุงอ่ะจะเข้าไปตอนสุดท้ายกูว่าอันเนี้ยคือ happy ending สุดละ
อ่า
คือแต่ถ้าลุงเข้าไปเลยตอนเนี้ยสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไป แค่อยู่ในหน้าที่แค่นั้นเองแต่ความสัมพันธ์มันก็ยังร้าวฉานอยู่เหมือนเดิมถูกต้องปะ
ใช่ใช่ผมว่ามันก็ไม่ไม่เคลียร์อยู่ดีอะ
เออเพราะงั้นก็ต้องรอให้ทั้งคู่เขาเคลียร์กันให้ได้
ใช่ก็รอดูก่อนสักเนี่ยรอดูวันพรุ่งนี้น่าจะเปลี่ยน
ใช่ใช่
อะไรเยอะเลย
ผมคิดอย่างนั้นเหมือนกันว่า
วันพรุ่งนี้เปลี่ยนเยอะ
ต้องรอดูวันพรุ่งนี้
เปลี่ยนเยอะมาก
คือวันเนี้ยไม่มีทางที่จะมีใครเอ่ยปากพูดกันอะ นอกจากด่า
ความรุนแรงไงน้อง ก็แบบเนี้ยแหละ โอ้ยแต่ใส่กันมันจริงโว้ยไม่แผ่วเลยโว้ย
ไม่ต้องกลัวกูมีแผนรับมือไว้แล้วมึงไม่ต้องกลัว มึงเชื่อมั่นในหัวสมองอันหลักแหลมของกู
ไม่
เหมือนที่จะเอาพี่เปาตายใช่ไหม
มึงเชื่อมั่น
อย่าอย่าอย่า
กูวางแผนทุกอย่างไว้หมดละ
ผมเชื่อลุงอยู่แล้วลุงคือ ไอ จี แอล
ถูก
บางทีความคิดลุงก็อาจจะแปลกแต่แต่มันก็ออกมาดีเออตามนั้นแหละ
ไปทางแปลกเวอร์เลยอะผมว่า
<laughs> มึงเติม cover อีกเหรอเนี่ยมึงเติม cover เลยเหรอกูแค่แค่แปลกอีกนะสัตว์นี่
จริงพี่
ไอ้เดี๋ยวเติมก็กลับมาแล้วเนาะเชื่อพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันตีกันไหม ใครชนะวะเดี๋ยวไปถามสกอร์มันก่อน เฮ้ยสกอร์เป็นไงบ้างอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
นำครับหนึ่งศูนย์
ใครนำอ่ะ
อาร์ พี นำครับ
อาร์ พี นำอยู่
เย้เฮีย
ได้แล้วไม่ใช่เหรอคือถ้าเกิดสิบห้านาที
เขายังไม่ประกาศเลย
ไม่ใช่เหรอ
เขายังไม่ประกาศเลยอ่ะ ก็ต้องเล่นไปก่อน
ไม่เขาเขาเขียนเขาเขียนว่ามันจบอัตโนมัติ
รถว่าง
ตอนประกาศ
จริงไงพี่จุดล่าสุดที่น่าจะต้องไฟกันพี่พี่แจ็คโพสรูปอยู่อะ
ใช่เหรอลุงไปดิ
ไหนไปดิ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 อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
กระดาษพี่ตีบนข้างบนนะข้างบน
ไอ้ลานสเก็ตเขาไงลานสเก็ตเขา ต้นน้ำอะต้นน้ำจำกัด
เน็ตหลุดบ่อยจัด ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
ไหนวะ
โพสรูปตรงนี้ลุงตรงนี้เลยอะ
ไปไวจังอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
สองหนึ่งว่ะสองหนึ่งของจริงและไอ้ไอ้ไอ้ตัวเล็กซิ
ไอ้เฮียมาสองคนกระจอกเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนจริง
จะแพ้เยอะไอ้เหี้ย
ลงดิ
ๆคุยเลยไอ้สัตว์
เป็นคุยไอ้สัตว์
แล้วมันคุยเลยไอ้เฮีย
แล้วเป็นคุยไอ้เหี้ย
แจกกล้วยแล้วแจกกล้วย
ทำไมกูจะแพ้ไม่ได้วะมึงทำเฮียอะไรทำไมกูต้องแพ้ทำไมกูถึงจะแพ้ไม่ได้อะฮะ
โง่ไอ้เหี้ยสัตว์ว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวปากไอ้เหี้ย
ผมว่าลุงต้องลงไปเล่นด้วยละไม่มี balance แล้วอันเนี้ยความ balance ไม่มีละไอ้แจ็คก็จะแย่อันนี้
มึงเชื่อดูมึงเชื่อกูไม่มีใครทนได้หรอก
เด้งไอ้เหี้ย
มึงเชื่อกูเด้งดิเหี้ยไม่เด้งด้วย
เจ๊งเจ๊งไอ้เหี้ย
ออกไม่ได้
สุดดำมาสุดดำมา
ไหนอะสุดด
นู่นเลยข้างหลังอันดับสองก็เลย
ใจเย็นเนอะ
ำอันนั้นพวกเราไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่
นำนี่
เฮ้ยบอกบอกแก๊งเรานี้อย่าใส่สูตรแล้วไอ้เหี้ยออกมาเหอะจะได้ไม่โกงให้พวกนี้มันนัวกัน
ไอ้เหี้ยปากไอ้เหี้ย
ถือถ้าว่าผมเป็น staff แล้วกันนะซ่อมรถให้
เอาอาหารปะอะไรปะมีของซ่อมนะ
ไม่เอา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 มีหมดแล้วครับมีทุกอย่างแล้ว
พี่แจ็คเอายากันไหมครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมีแล้วมีแล้วมีแล้วกูบอกแล้วไอ้เฮียตีมันก็ได้แค่นี้แหละเฮียหน้าตาก็เฮียไอ้คุยทุเรศอ่ะปีนะมึง
ลากเดิมมาแล้วลากเดิมมาแล้วเออเริ่มกลับมาแล้วเริ่มกลับมาแล้วเริ่มกลับมามันแล้ว
ครับพี่เมื่อกี้เหตุการณ์เป็นยังไงบ้างครับ
โดนลุมไอ้แจ็คโดนลุม
โดนลุมสองหนึ่งแต่ห่อไม่ได้
ใครลุมอ่ะพี่
เอ่ออาติกับมาดี
มึงเชื่อกูมันเดี๋ยวมันลงไปแน่พวกเนี้ยมึงเชื่อกูดิมึงเชื่อกู
เฮ้ยกูไปก่อนนะ
เอาแล้ว
ไปใส่สูตร
ไปนอน
ได้ป่ะโชค
อะไรอ่ะพี่
โอ้ เลือกได้แล้ว
ขึ้นมากูอ่ะไปปะ
เหมือนเหมือนกูมองว่าเหมือนวิธีนี้มันดีว่ะเนาะเซิร์ก กูมองกูมองกูมองคำบัฟแล้วเหมือนแบบ มันดูอบอุ่นเว้ยไม่รู้ดิ ไม่รู้ดิ
ผู้ชายเนาะ
กูมองแบบมันดูแบบ มันเดือดนะมันด่ากันจริงนะแต่กูรู้สึกว่ามันอบอุ่นว่ะ
กูตัดสินใจแล้ว
ไม่รู้ดิทำไมอ่ะ
ยังไงโชค
อะไรนะพี่
ตัดสินใจว่า
ผมคิดเหมือนลุงนะ
ผมทนเห็นพี่ผมโดนไม่ได้
ว่าคำบัฟเมื่อกี้มันยังดูอบอุ่นกว่าตอนที่เขายืนเงียบใส่กันอีกเลย
ตอนตอนนี้เขาอยู่คนเดียวเลยนะเว้ย
จริงอ่ะจริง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 
โชค ตอนนี้เขาอยู่คนเดียว
ปล่อยพี่ผมปล่อยพี่ผมโดนไม่ได้หรอก ไปก่อนนะ
มาแล้ว
แล้วกลับไงอ่ะ
ว่า เจ เค เก่าอาจจะไปอยู่กับไอตี
ลุง
ฮะ
ว่างๆเดี๋ยวลุงไปหาหมอกับผมหน่อยนะ ว่าลุงน่าจะมีอะไรผิดปกติทางอารมณ์นิดนึงอ่ะ
ทำไมวะ
ลุงเห็นคำว่าควยเป็นการบอกรักกันเนี่ยนะเมื่อกี้
เออจริง
คำเลยนะ
จริง
โอเค โอเค
เอาจริงๆไอ้เหี้ยกู จริง
ๆโอเคโอเคจริงจริงก็จริง โอเค
มันเหมือนการบัฟแล้วเหมือนบอกว่ารักนะรักนะอะไรประมาณเนี้ย จริงๆกูคิดไปงั้นจริงๆมันดู
เหมือนรหัสมอสเลยเหรอแบบว่ามีคำว่ารักอยู่ในคำว่าคุยเนี่ยนะ
เออ
โอเค
อย่างน้อยมันก็ได้คุยกันอ่ะ ไม่ใช่เงียบใส่กันอ่ะ
ผ่านคำผ่านคำว่าคุย
ใช่มันได้คุยกันไง
โอเค พยายามพยายามมองภาพตามลุงอยู่ตอนนี้ ไอ้เนิร์ด
ครับ
คุยเลยสัตว์
น้ำเสียงพี่ไม่เหมือนเมื่อกี้อ่ะ
นี่ยังนี่ยังรักแสดงว่าหลักๆไม่พอ
ใช่
แต่มึงมึงเชื่อกูเดี๋ยวตอนเนี้ยประเด็นมันเริ่มเข้าไปใหญ่แล้ว มึงเชื่อกู
ไปไหนแล้ว
หมายถึงนี่ไง คนเริ่มเข้าไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย
ใช่
เริ่มเริ่มไปใหญ่อะ แล้วมึงดูสายเลือดแบบชัยชนะมึงมึงเข้าใจไหมเซิร์กสายเลือดแห่งชัยชนะต้องอยากชนะ ไอ้แจ็ค
นี่กลับมา
ไอ้กลัวไอ้ไอ้โชคไปใส่ชุดแล้วอ่ะ
ใส่ชุดอะไร
ไปอยู่กับมึงอ่ะ มันบอกว่าเห็นมึงโดนไม่ได้อ่ะ มันเพ่นไปแล้ว แต่มันก็น่าจะโทรหามึงอ่ะ
แต่แต่ความจริงนี่นี่นี่ถ้าสมมติว่าฝ่ายไหนชนะนี่คุยคุยได้เลยนะคุยได้ยาวเลยนะ
อืม
แบบโอ้โหก็คือคนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดอ่ะถ้าคือถ้าแพ้ก็คืออายอ่ะ
เออก็จริงก็จริงก็จริง
โดนอุ้มหนึ่งเออก็คืออายอ่ะ
เออก็ก็ถ้าถ้ามันยอมกันแล้วแบบชัยชนะได้มาเอ้ยกูต้องไปแจ้งทีซีก่อนไอ้เหี้ยไปเซิร์ฟ
เอ้ยไม่ไม่ต้องแจ้งมันเป็นเรื่องในในแก๊งไม่ต้องแจ้ง
ไม่มันต้องแจ้งไอ้เหี้ย
ไม่ต้องแจ้ง เอาแล้วคือต้องเราต้องรับเออด้วยใช่ป่ะ
เจ เค ขาวดำเหรอ
ไม่กูต้องปิดบท limit ให้พวกมันด้วย
โอ้โห
มา
อ๋อเออเออต้องแจ้งตำรวจหรือเปล่าอันเนี้ย
ใช่ใช่
ที่นี่คือ Familie City มันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของพวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตนไม่